สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับวิธีการเปลี่ยนสปริงเกี่ยวหูถังสีของเครื่องเขย่านะครับ อุปกรณ์ที่จำเป็นในการเปลี่ยนสปริงก็คือ สปริงตัวใหม่ที่ต้องการเปลี่ยน cable tie ไว้ใช้สำหรับรัดสปริง คัตเตอร์หรือคีมตัดใช้สำหรับตัด cable tie ขั้นแรกให้ปิดสวิตช์เครื่องเขย่าเพื่อความปลอดภัย จากนั้นเปิดประตูเลื่อนอะคริลิกเพื่อตรวจเช็คและเก็บสปริงที่ชำรุดออกให้หมด นำ cable tie และสปริงมาร้อยเข้าด้วยกัน จากนั้นรัด cable tie กับสปริงเข้ากับแท่นวางถังสีพร้อมกับดึงให้แน่น ตัดสาย cable tie ที่ยาวออกมาด้วยคัตเตอร์หรือคีมตัดเพื่อความสวยงาม แล้วเก็บสปริงเข้าที่ให้เรียบร้อย เท่านี้ก็สามารถใช้งานได้ตามปกติ หากมีข้อสงสัยหรือติดปัญหาสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจากช่างประจำเขตได้เลยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของทาง Nippon Tech ขอบคุณครับ